เจ้าของกิ๋นวันนี้ส้าผักม่วงเจ้า เฮาก็เอายอดผักม่วงมาล้างน้ำเจ้า อันนี้ก็เป็นหอมแดง หอมขาว แล้วก็พริกแห้งเจ้า วันนี้เราจะซ่าใส่ปลาทูเจ้า เป็นปลาทูเข่ง เอาปลาทูมาล้างน้ำ แล้วเราก็เอาไปต้มรวมกันกับพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว แล้วก็ใส่ห่าตัวเจ้า เราจะต้มรวมกันเลยเจ้า ใครจะเอาพริกแห้งไปคั่ว หรือว่าจะไปผิงไฟก่อนก็ได้เจ้า ใส่ห่าลงไปเหียน้อยเจ้า พอปลาทูมันสุกแล้วเราก็ตักมาให้มันยัดน้ำเจ้า ถ้าแกะบัดเดี๋ยวนี้มันจะร้อน เดี๋ยวเราจะเอาละไว้ให้มันเย็นๆ แล้วเราก็มาแกะเจ้า ส่วนหอมแดงเราก็ซอยใส่สักสองสามหัวเจ้า อันนี้ อันนี้บ่ต้องต้มเนอะ หอมแดงสดๆ ส่วนผักม่วงเราก็เอามาเด็ดเจ้า อันนี้ใบมันยังอ่อนอยู่ ใบมันน้อยเจ้า เราก็เลยเด็ดแบบนี้ ถ้าใบมันใหญ่ๆ เราก็สามารถเลิบเอาก้านมันออกได้เจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามือล่าว ล่าวปุ่นล่าวเพ่เจ้า เอามีดช่วยตัดบางส่วนเจ้า ต่อไปเราก็จะเอาปลาทูมาแกะเจ้า แกะเอาก้างออก แล้วเราก็ตักเอาพริกแห้ง หอมแดง หอมขาวมากับปลาทูที่เราแกะมาตำรวมกันเลยเจ้า พริกก็ตำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็ขวดใส่ตี้ใบมะม่วงเจ้า น้ำตี้เฮาต้มกับปลาทูตะกี้นี่เฮาก็เอามาเทใส่รวมกั๋นเลยเจ้า วันนี้เฮาจะใส่บะกอกหนึ่งแก่นเจ้า แล้วก็กลนตวยกั๋นเลยเจ้า กลนแล้วก็ลองจิมผ่อนะเจ้า ถ้ามันจ๋างน้ำป๋า เฮาก็เติมน้ำป๋าลงไป ใผจะใส่ผงชูรสนิดหน่อยก็ได้เจ้า เติม อ่า ต้นหอม หอมป้อมลงไปก็หอมดีเจ้า เจ้า ส้าผักม่วงของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มาเอาข้าวนึ่งมากิ๋นตวยกั๋นได้เลยเจ้า ขอบคุณเจ้า